โอเบค ซีโร่ ดรอปเอาท์ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โรงเรียนบ้านเดิ่นหัวบึงวิทยา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ได้รับการอนุมัติให้เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน จำแนกเป็นระดับปฐมวัยจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน และระดับประถมศึกษาจำนวน สามสิบหก คน โรงเรียนบ้านเดิ่นหัวบึงวิทยาตั้งอยู่บนพื้นที่ดินสาธารณประโยชน์ของบ้านเดิ่นเห็ดหิน หมู่ที่ สิบสอง ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งหมด หก ไร่ ห่างจากอำเภอโนนสูง สามสิบห้า กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดนครราชสีมา แปดสิบ กิโลเมตร เป็นเขตพื้นที่ให้บริการจำนวน สอง หมู่บ้าน คือบ้านเดิ่นเห็ดหิน หมู่ที่ สิบสอง และบ้านหัวบึง หมู่ที่ สิบสี่ ปัจจุบันบริหารสถานศึกษาโดย นาย nirut inon ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเดิ่นหัวบึงวิทยา โรงเรียนบ้านเดิ่นหัวบึงวิทยา ได้ร่วมกับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามะค่าพลสงคราม และได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชนทั้งสองหมู่บ้าน สำรวจนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และลงพื้นที่เพื่อนำนักเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยจากการสำรวจนั้นพบว่ามีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สี่ คนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา จากการติดตามพบว่ามีนักเรียนจำนวน หนึ่ง คนได้ศึกษาต่อในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษานอกระบบ นักเรียนจำนวน สอง คนศึกษาต่ออยู่ต่างประเทศกับผู้ปกครอง และนักเรียนอีกจำนวน หนึ่ง คนจบการศึกษาภาคบังคับ และได้ออกมาประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเอง